ลูกพี่ลูกพี่ตอบหน่อยสิครับ
โซโล
ลูกพี่
โซโล
มารีบขึ้นเรือเร็ว อ่ะนี่ยาอ่ะรีบใส่เลยเอ้า
ยังเร็วเกินไปที่เจ้าจะตาย ชื่อของข้าคือจูลาคิวมิฮอก จงรู้จักตัวเองรู้จักโลกดีและแข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปี ข้าก็จะครองตำแหน่งสุดยอดรอเจ้า จงเหนือกว่าดาบเล่มนี้ และเหนือกว่าข้า ให้ได้แซ่โรโรโนอาโซโล
ลูกพี่ครับลูกพี่ครับตอบเลยนะครับตอบให้ชื่นใจหน่อยครับ
ลูกพี่
อาเหี่ยวมีฮอกถึงก็พูดขนาดนี้เชียวแล้วเนี่ย
เจ้าดูเจ้าหวังอยากเป็นอะไร
ราชาโจรสลัด
หนทางมันลำบากเนอะยิ่งกว่าการที่จะเหนือกว่าข้าสิ
ไม่สนหรอก ฉันจะเป็นให้ได้เลยเบ้อ
ยังไม่ตาย
นะ
แค่หมดสติไปเท่านั้นเองอะลูกพี่
ลูกพี่ ลูกพี่ตอบเราหน่อยสิครับ
ฮะโซโล
และลูกพี่
อ๋ออ๋อ
เออลูฟี่ ได้ยินหรือเปล่า
อ่ะ
จะทำให้นายกังวลหรือเปล่า ถ้าถ้าหาก จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกไม่ได้ นายคงลำบากใจสินะ
ลูกพี่
ลูกพี่
อย่าพูดเลยครับลูกพี่
ลูกพี่
แต่ฉัน จะไม่ ไม่แพ้ใครหน้าไหนอีกแล้ว จนกว่าจะชนะหมอนั่น และได้เป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ ฉันจะไม่ ไม่แพ้ใครเด็ดขาด มีปัญหาไหม ราชาโจรสลัด
<laughs> ไม่มี
เป็นทีมที่ดี หวังว่าจะได้พบ